ส่งท้าย Isuzu D-Max หน้าเก่า ยอดขายไม่ดีเลย ตามเป็นอันดับ สอง Toyota Hilux Revo ยังแรงไม่เลิก ขนาดจะเปิดตัวใหม่แล้วนะ เกิดอะไรขึ้นไปดูกัน ซีร่า ลูกหมากคุณภาพสูงเพื่อทุกสภาพการขับขี่ ลูกหมากซีร่าชัวร์กว่าทุกเส้นทาง มีจำหน่ายในร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วไป สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะ มาดูยอดขายรถกระบะในตลาดประเทศไทยเรา เก้า เดือนแรกปี หกแปด นะครับ ยอดนี้ถือว่าเป็นยอดที่น่าสนใจนะฮะ เพราะถือว่าเป็นการสั่งลา Isuzu D-Max หน้าเก่านะครับ เพราะตอนนี้เขามีหน้าใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Isuzu D-Max และทางด้านของ Toyota Hilux นะฮะ ตัวล่าสุดนี้ก็เป็น Revo เพื่อนสมาชิกครับแต่ว่าอนาคตอันใกล้นี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่อง Travo ออกมา อาจจะเป็นหน้าสุดท้ายของ Revo ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เป็นยังไงใจค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละรุ่นเลยนะครับ รถกระบะในตลาดประเทศไทยเรานะฮะ มียอดขายเนี่ยรวมกันนะครับ ทั้งหมด เก้า เดือนแรกปี หกแปด เนี่ยมีมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คันนะครับ ซึ่งถือว่ายอดขายเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อนๆโอ้โห ต้องบอกว่ายอดขายหายไปเยอะน่าดูนะครับ เพราะปีก่อนๆยอดขายจะสูงกว่านี้อย่างมหาศาลเลยนะครับอ่ะพามาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับ วันนี้จะพามาดูหลายยี่ห้อสักหน่อยนะฮะ เริ่มต้นจากที่ Suzuki Carry Suzuki Carry นะฮะ ไม่ได้จัดรวมอยู่ที่กระบะ หนึ่ง ตันนะครับ แต่วันนี้พามาดูด้วยเลยแล้วกันนะครับ Suzuki Carry มียอดขายอยู่ที่ ห้าสิบสาม คันในเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะ อันดับ สิบเอ็ด ก็คือ Deepal เค ห้าสิบ มียอดขาย หนึ่ง คันนะครับ อันดับถัดมานะฮะ อันดับ สิบ ก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ มียอดขายอยู่ที่ หก คันนะครับ ต้องบอกว่าน่าเห็นใจแบบมากๆนะฮะ ทางด้านของ Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นฝาแฝดกันนะครับ กับ Isuzu D-Max แต่ยอดขายเนี่ยคนละโลกเลยนะครับนะ Mazda บี ที ห้าสิบ ในยอดขายรวมกัน เก้า เดือนนะครับ อยู่ที่ หกสิบเก้า คันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูในโมเดลถัดไปแล้วกันนะครับ ว่าทางด้านของ บี ที ห้าสิบ จะแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมากันนะครับ อันดับ เก้า ก็คือ เอ็ม จี Xpander มียอดขายอยู่ที่ สิบหก คันในเดือนกันยายนนี้นะครับ ยอดขายรวมกันของ เอ็ม จี Xpander อยู่ที่ หกร้อย กับอีก หก คัน อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาก็คือ Poer Saha นะครับ Great Wall Motor Poer Saha มียอดขายในเดือนกันยายนอยู่ที่ ยี่สิบเก้า คันนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับตัวเลขนี้ อันดับถัดมานะฮะ มาดูกระบะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมัน ในปีนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงน่าดูเหมือนกันนะฮะ ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ริดดารา อาร์ ดี หก มียอดขายอยู่ที่ สี่สิบแปด คันเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ทางด้านของริดดารา อาร์ ดี หก นะฮะ ทำยอดขายได้มากถึง ห้า ร้อยยี่สิบห้า คันเลยนะครับใน เก้า เดือนแรกปี หกแปด ซึ่งถือว่าเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในกลุ่มรถกระบะที่มีอยู่รุ่นเดียวในตลาดประเทศไทยเรา แต่รอดูในปีถัดๆไปนะครับคาดว่ารถกระบะที่เป็นกลุ่ม อี วี เนี่ยจะมีมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับทีมาดูที่อันดับถัดมากันนะครับ อันดับถัดมาก็คือ Nissan Navara ทำยอดขายที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คันในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ายอดขายนี้หลายท่านคาดไม่ถึงแน่นอนนะฮะ เพราะว่านาวาร่านะฮะ เดิมทีเนี่ย นิสสันนาวาร่ายอดขายต่อเดือนนะครับ ประมาณพันกว่าคัน สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะฮะ เหลือหลักร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าทางด้านของตลาดประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มรถกระบะโอ้โห สาหัสสากรรจ์มากๆเลยนะครับ นิสสันนาวาร่าก็ต้องบอกว่าเอาใจช่วยอย่างมาก แต่ตอนนี้ทางด้านของนิสสันนาวาร่าเขามีโปรโมชั่นของแจกของแถมเพียบเลยเพื่อนสมาชิกครับ ส่วนลดเนี่ยเพียบเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับ ลองไปดูด้านหน้าโชว์รูมเนี่ย นาวาร่าเนี่ยจะชอบแน่นอน ราคาดีแบบสุดๆเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมากันนะฮะ รุ่นถัดมาก็คือ Hilux Champ นะครับ Toyota Hilux Champ เนี่ยทำยอดขายในเดือนกันยายนอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสอง คันนะครับ ต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยยังดีอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ Toyota Hilux Champ เนี่ยรวมกันนะครับมากถึง ห้าพันแปดร้อยสิบห้า คันใน เก้า เดือนแรกปี หกแปด นี้นะครับ ทางด้านของ Toyota Hilux Champ นะครับถือว่าเป็นรถเนี่ยที่มีพื้นฐานนะฮะเดียวกันกับ Toyota Hilux REVO เลยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยโอ้โหราคาถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เพื่อนสมัยครับเร็วๆนี้เลยนะถ้าใครสนใจนะฮะรถในกลุ่มที่เป็นคล้ายๆกันกับ Hilux Champ เนี่ย Toyota เขาก็มีแผนที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของ Toyota Land Cruiser เอฟ เจ นะฮะที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Toyota Hilux Champ นี่แหละฮะรูปร่างหน้าตาก็ต้องบอกว่าเท่น่าดูตอนนี้ลุ้นแต่ราคาเท่านั้นเพราะว่าเป็นตัวที่ผลิตในไทยนะครับสุดยอดมากๆเลยอย่ามาดูที่อันดับถัดมากันนะครับอันดับถัดมาเนี่ยมาถึงที่อันดับสี่แล้วนะฮะก็คือ Ford Ranger Ford Ranger ทำยอดขายในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ แปดร้อย กับอีก ห้าสิบ คันนะครับทางด้านของ Ford Ranger เนี่ยถือว่ายอดขายเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มที่เป็นตลาดบนอยู่นะครับยอดขายถือว่าดีต่อเนื่องนะฮะแปดร้อยห้าสิบ คันนะครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับปีก่อนๆนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหนี่ยอดหายไปเยอะมากๆเพราะว่าปกติแล้ว Ford Ranger เองนะครับยอดขายเนี่ยต้องบอกว่า สองพัน สามพัน คันนี่สบายๆเลยนะครับในปีก่อนๆนะฮะและถ้ามองในแง่ของอันดับเนี่ย Ford Ranger ส่วนใหญ่จะอยู่อันดับสามเสมอนะครับโอ้โหแต่ปีนี้ต้องบอกว่าสาหัสทุกยี่ห้อจริงๆ Ford Ranger ทำยอดขายรวมกันนะครับเก้าเดือนแรกปีหกแปดเนี่ยยังอยู่ที่อันดับสามนะครับมากถึง แปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า คันนะครับคือถ้านับรวมกันเก้าเดือนต้องบอกว่ายอดขายรวมดีแบบมากๆเลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอันดับสามแล้วนะครับก็คือ Mitsubishi Triton นะครับ Mitsubishi Triton เนี่ยอยู่ที่อันดับสามได้ยอดขายอยู่ที่ แปดร้อยห หกสิบสี่ คัน ทางด้านของไทรทันนะครับยอดขายเนี่ยโอ้โหถือว่าใช้คำว่าพังงาดได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าดูในแง่ของอันดับเนี่ยแซง Ford Ranger ขึ้นมานะครับแต่ถ้ามองในแง่ของตัวยอดขายนะครับก็ยังไม่ถึงพันคันทั้งสองรุ่นเลยนะครับภาพนี้โอ้โหต้องบอกว่าหลายท่านในคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะปกติแล้วก็ขายกันพันสองพันคันนี่สบายเลยนะครับอ่ามิตซูบิชิไทรทันนะครับทำยอดขายรวม เก้า เดือนอยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คันอ่ายอดขายเนี่ยเดี๋ยวรอดูในปีถัดๆไปแล้วกันนะครับว่ายอดขายจะพุ่งกว่านี้ไหมแต่กันซี่ขออนุญาตแนะนำแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนของไทรทันนะครับตอนนี้ไปดูไทรทันที่ด้านหน้าโชว์รูมส่วนลดของแจกของแถมเพียบสุดๆเลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับสองกันนะครับอันดับสองก็คือ Isuzu D-Max Isuzu D-Max ทำยอดขายที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คันยอดขายโอ้โหต้องบอกว่าน้อยแบบมากๆเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆนะครับ Isuzu D-Max เนี่ยทำยอดขายรวมกันนะครับเก้าเดือนอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คันโอ้โหยอดขายนี้นะฮะต้องบอกว่าโดนทางด้านของ Toyota Yaris Ativ แซงไปแล้วนะครับถ้านับรวมยอดขายรวมกันเก้าเดือนเนี่ย Ativ แกขายไป สี่หมื่น กว่าคันนะครับแต่ D-Max ยังอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน คันเท่านั้นเหลือจะเชื่อจริงเข้าใจไหมครับเพราะปกติแล้วทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับปีหนึ่งปีนึงนะครับขายไม่ต่ำกว่าแสนคันนะครับในปีบางปีในปี สองพันยี่สิบสองไงยกตัวอย่างนะครับปีนั้นขายไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คันโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้หายไปเยอะจริงในกลุ่มรถกระบะนะครับแต่ว่าทางด้านของ Isuzu D-Max นี่คาดว่าจะเป็นยอดท้ายๆแล้วของโมเดลที่แล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของ Isuzu D-Max เขามีตัวใหม่ล่าสุดออกมาแล้วนะครับปรับใหม่นะฮะกระจังหน้าใหม่มีของตกแต่งพิเศษใหม่เพียบเลยแล้วก็มีตัวโหดตัวเทพออกมาเป็น X Series สองจุดสอง Max Force แล้วด้วยนะครับถ้าใครเป็นแฟน D-Max ตอนนี้ไปดูด้านหน้าโชว์รูมได้เลยนะครับรถเท่มากตัวโมเดลใหม่ตัว Minor Change นี้นะครับอันนี้มาดูที่อันดับหนึ่งกันนะครับอันดับหนึ่งก็คือ Toyota Hilux Revo นะครับ Toyota Hilux Revo ทำยอดขายมากถึง ห้าพันหกสิบหก คันนะฮะในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า แล้วยอดขายรวมก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับมากถึง สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คัน Toyota Hilux Revo นะครับโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าตัวยอดขายเนี่ยเริ่มจะทิ้งห่างออกไปไกลมากๆแล้วนะครับเปรียบเทียบกับอันดับสองนะฮะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีก่อนนะฮะ Toyota Hilux Revo นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำยอดขายเนี่ยทะลุแสนคันทุกปีนะฮะโอ้โหนี่คือเทพเจ้าแห่งรถกระบะอยู่แล้วนะครับ Toyota Hilux นะครับแต่มีข่าวคราวออกมานะฮะในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันนี้นะครับทางด้านของ Toyota เนี่ยเขาจะปรับอะไรใหม่สักนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าที่เห็นในภาพนะฮะก็คือเป็นรถกระบะนะฮะที่ชื่อว่า Hilux Travo นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแล้วกันนะครับในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ Toyota จะปรับอะไรใหม่ไหมนะครับหรืออาจจะเป็น All New กระบะทั้งแถบเลยก็เป็นไปได้หรืออาจจะเฉพาะบางรุ่นหรือเปล่ารอจับตาดูแล้วกันนะครับ Toyota Hilux Travo และนี่หมายความว่านะฮะยอดขายที่ผมพูดถึงตรงนี้อาจจะเป็นยอดสุดท้ายของ Toyota Hilux Revo กับ Isuzu D-Max ตัวโมเดลปี สองพัน ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวสั่งลาเลยนะครับ แล้วรอดูในเดือนถัดๆไปนะฮะ ในช่วงงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย นี่เป็นการเปิดศึกครั้งใหม่เลยนะครับ เพราะว่าทั้ง Isuzu D-Max ทั้ง Toyota Hilux เนี่ยเขาเปิดพร้อมๆกันเลยเพื่อนสมาชิกครับ ปีหน้าต้นปีหน้าเป็นต้นไปนี่เดือดปุดๆแน่นอนในกลุ่มกระบะประเทศไทยเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ